เราจะมาออกแบบ ธีมนะคะให้กับสไลด์ของเรากันเพื่อไปนำเสนอ ได้อย่างสวยงามนะคะ โดยปกติเนี่ยเวลาเรา ใช้งาน PowerPoint นะคะ เราก็มักจะเลือกใช้ ตัวธีมนะคะที่ เขามีให้เนาะหรือว่าเราอาจจะสร้างในแต่ละหน้าแล้วเราก็ Copy สีหรือว่าอะไรไปวางในหน้าอื่นๆเอาอย่างเงี้ยนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะ ออกแบบ ตัวของธีมเลยนะคะ เพื่อที่เราเวลาที่เรา new slide ขึ้นมาตรงนี้ค่ะธีมของเราจะ สามารถเลือกใช้ได้เลยโดยที่มัน ไม่ต้องมา โยกย้ายหรือว่า Copy ในสไลด์ถัดๆไปให้เสียเวลากันนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องมาที่เมนู ที่ชื่อว่า View นะคะ จากนั้นเราจะทำการแก้ไขตัวธีมนะคะ จากเมนูที่ชื่อว่า Slide Master คลิกเข้ามาเลยนะคะ พอเข้ามาถึงเมนูของ Slide Master นะคะ ก็จะมีหน้าตา ของ แต่ละสไลด์นะเหมือนตอนที่เวลาเรา new slide แล้วก็เราจะเห็นว่าในแต่ละหน้ามันมีรูปแบบอะไรให้เราเลือกใช้บ้างเนี่ยค่ะ มันจะถูกแบ่งออกเป็น Slide Master ที่เป็นหน้าหลักนะคะ ซึ่งถ้าแก้ไขตรงนี้แล้วเนี่ยในทุกๆหน้าเนี่ย จะเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาแก้ไข Layout นะคะของในแต่ละส่วนได้ตามรูปแบบที่เรา อยากจะให้แก้ไขแบบสมมติว่าในแต่ละส่วนของ Layout เนี่ยค่ะให้มันไม่เหมือนกันเราก็มาเลือกแก้ไข แต่ละหน้ายกเว้นว่าอย่าง background พื้นหลังหรือว่าฟอนต์หรือว่าสีอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากให้เหมือนกันทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะเราก็จะมาแก้ไขที่ สไลด์ที่เป็นอันบนสุด เลยนะคะทีนี้ตัวของ Slide Master ค่ะมันจะมีหน้าตาของ ไซส์ของสไลด์ให้เราเลือกอยู่2รูปแบบนะคะก็จะเป็นแบบ Standard ก็คือ 4:3 ที่เราอาจจะเห็น หน้าจอเวลาเรานำเสนอหรือว่าโปรเจคเตอร์ที่เป็น สั้นมานิดนึงนะคะในแบบเดิมแล้วก็ตัวแบบใหม่ที่เราเห็นหน้าจอแบบกว้างเป็น wide screen ก็คือ 16:9 ตัวเนี้ยเราก็ตั้งค่าได้นะว่าธีมเราจะ มี หน้าเพจเป็นแบบไหนนะคะในที่นี้จะเน้นใช้เป็นแบบ wide screen นะคะ 16:9 ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเวลาเราแก้ไขเราเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างเช่นง่ายสุดเลยเวลาเราจะเปลี่ยน background เนี่ยค่ะก็จะมีเมนูที่เราแก้ไขธีมของเรานะคะ ส่วนมากแล้วจะอยู่ในเมนูที่ชื่อว่า Slide Master พอเราเข้ามาแล้วมันจะมี ตัว เมนูขึ้นมาอีกอันหนึ่งอยู่หน้าเมนู Home นะคะ ชื่อว่า Slide Master ตัวนี้เราก็จะแก้ไขพวกนี้ทั้งหมดเลย เนี่ย ก็จะมีแบบ Master Layout Footer Page Number อะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวที่อันดับแรกเราลองไปแก้ไข Background ก่อน ดูว่ามันจะเปลี่ยนเหมือนกันทั้งหมดไหมเวลาเราไปนำไปใช้นะคะ ก็จะมีตัวของเนี่ยค่ะ Background เราก็เลือกได้ว่าเราจะสีอะไร แล้วก็จะมีเรื่องของ format background นะ พอเราเลือก format background ค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เช่นเป็นแบบ solid fill ก็คือแบบเติมสีเข้าไปนะคะ สีที่เราต้องการแบบนี้เนาะ เห็นไหมทุกหน้าจะเปลี่ยนเหมือนกันหมดนะคะ หรือว่าเราจะเป็นแบบ gradient fill ก็ได้ ก็คือไล่สีนะคะ เราก็เลือกที่จะไล่สีเอา นี่เนาะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็น picture นะคะ เราสามารถที่จะใส่ picture เข้าไปได้โดยที่เลือกนะคะ แทรกเข้ามา insert picture เข้ามานะคะ เราก็ไปเลือกไฟล์นะที่เราอยากจะให้ background ด้านหลังเราเป็นรูปอะไรนะคะ เช่นสมมุติว่าเป็นรูปนี้แล้วกันแบบนี้นะคะ ทุกหน้าก็จะถูกเปลี่ยนไปหมดเลย ทีนี้ตัวของ Picture ค่ะ อย่างบางทีเอาเข้ามาแล้วเนี่ย มันมีความแบบชัดเกินไปทำให้อ่านฟอนต์ไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกตัว transparency ก็คือให้มันมีความโปร่งแสงขึ้นนะคะ ก็คือมีความสว่างขึ้น จะส่งผลให้แบบหน้าสไลด์เราตัวอักษรหรืออะไรพวกนี้ชัดขึ้นก็คือตรงนี้นะคะ ให้มันเห็นเป็นจางๆอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็คือ picture นะคะ ก็เราสามารถที่จะใส่พวกเป็นแบบ texture ต่างๆ เป็นลายอย่างเงี้ยที่เวลาเราใช้งานข้างนอกทั่วไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ pattern fill ก็จะเป็นแบบลายอย่างเงี้ยค่ะ ใส่จุดพวกนี้ก็จะถูกเปลี่ยนทั้งหมดเลย เช่นเดียวกันนะคะจุดแบบนี้นะคะอ้าวแล้วก็ตัวของ pattern fill ค่ะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีของเส้นได้ เช่น foreground ก็คือเส้นข้างนอกเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ background ด้านหลังอยากให้เป็นสีแบบไหนเนี่ยนะคะก็เราสามารถที่เลือกที่จะเปลี่ยนได้ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของ background เนี่ย เนาะอ้าวทีนี้ พอเราเปลี่ยนของ background สมมติว่าเราพอใจแบบนี้แล้วนะคะเราก็ปิดไปนะตัวดังนั้นอย่างที่บอกค่ะตัวแรกเลยก็คือหมายเลข1ตัวสไลด์บนสุดค่ะเมื่อเราเปลี่ยนเนาะทุกหน้า จะเป็นเหมือนกันหมด เนี่ยนะคะทีนี้ สมมุติเปลี่ยนแล้วมันมีผลต่ออะไรเนี่ยเราไปดูได้นะคะเรา close เมนูของตัว master ไป close ปุ๊บ เวลาเรา new slide ค่ะนี่เราจะเห็นว่าทุกหน้ามันเป็นแบบนี้ตอนแรกที่เรา new slide มาตรงธีมเนี้ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยใช่ไหม ถ้าเราจะเปลี่ยนธีมอะค่ะเราก็ต้องไปเลือกตรงแบบดีไซน์ใช่ไหมเพื่อไปใช้ของเขาอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเวลาเราปรับแก้ในหน้าแรกเราก็ต้องมีการ copy ไปใช้อะไรเงี้ยอันนี้ถ้าแก้ใน Slide Master ก็จะเห็นว่าทุกหน้ามันเปลี่ยนเหมือนกันหมดเนาะเนี่ยถ้าเราจะกลับไปแก้ไขอีกนะคะเราก็มาที่เมนูของ View เหมือนเดิมค่ะเลือกที่ Slide Master ไปเราก็แก้นะคะเช่นฟอนต์ ถ้าเราเปลี่ยนจากตรงนี้นะคะมันก็จะเปลี่ยนหมดเลยที่นี้เมนูของฟอนต์นะคะ ก็เราสามารถมาใช้ตัวเหล่านี้ได้นะคะ Home Insert เราจะวาดอะไรก็ได้เอาเช่นภาพฟอนต์ เราระบุให้ฟอนต์นะคะ อยากให้เป็นเหมือนกันหมด เช่นแบบ ฟอนต์หน้า แบบนี้นะคะ ตัวหนาเนี่ย ในส่วนอื่นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะแล้วก็ อย่างตัว เนื้อหาของฟอนต์ด้านในนะคะเราต้องการให้เขาเป็นแบบนี้ เช่น นะฮะแล้วก็ อย่างตัวหมายเลขหน้า footer อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เวลาเราแทรกหมายเลขหน้าเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นแบบธีมของเราได้เลย นะคะ รวมไปจนถึงปรับเปลี่ยนสีด้วย เช่นตัวนี้เราอาจจะบอกว่า อยากให้เขาเป็น สีอื่นนะคะ โอเคในหน้าอื่นๆนะคะก็จะถูกเปลี่ยนด้วยทุกหน้าเลยอย่างที่บอกไปเนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการเปลี่ยนทุกหน้าละเราต้องการออกแบบในเป็นบางหน้านะคะ เราก็จะมาแก้ไขแบบนี้เช่นอย่างหน้านี้เราต้องการให้เขามี ใส่เชฟเข้าไปนะคะ เราอาจจะบอกว่าอยากให้ตรงนี้มี เป็นกล่องข้อเป็น เชฟสี่เหลี่ยมแบบนี้ พาด ผ่านตัวนี้ ใช่ไหมคะ เราก็เลือกเทสีได้ เนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็ ใช้งานปกตินะคะ เช่นเรา อยากให้เขาไปอยู่หลังข้อความใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการคลิกขวาได้นะคะ ก็ send to back ได้ปุ๊บข้อความก็จะโผล่ขึ้นมา อาจจะ ปรับนะคะ ลายปุ๊บ อยากให้มีอีก หนึ่งอัน เปลี่ยนสี ทีนี้เราอาจจะต้องการเปลี่ยนฟอนต์เขาอย่างนี้นะคะ ให้เป็นสี ขาวแบบนี้ ค่ะ เช่นในหน้าแรกเป็นแบบนี้ แล้วก็เราอาจจะ ต้องการให้สมมุติว่าอันนี้คือเราปรับแต่งเฉพาะในหน้านี้เนาะ หน้าอื่นเราจะเห็นว่ามันไม่เปลี่ยน แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการแบบอาจจะมีรูปภาพนะคะ หรือว่าโลโก้อย่างเงี้ยเนาะ ในทุกๆหน้าเลยค่ะ เราก็มาคลิกที่หน้าด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็อาจจะมาเลือกโลโก้ เช่นอาจจะมีโลโก้ของหน่วยงานเงี้ยเนาะ ก็จะเห็นว่ามันจะไปอยู่ทุกหน้านะคะ เช่นเราอาจจะ ต้องการให้โลโก้มาอยู่มุมบน แบบนี้นะคะ แล้วก็ เราสามารถปรับแต่งรูปภาพได้ เช่น เราอาจจะอยากให้เขา นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะไปในทุกๆหน้า ทีนี้ นะคะ ดังนั้นในส่วนที่เราต้องการให้ทุกหน้าเหมือนกันเนาะ เราจะปรับแก้จากตัวหน้านี้นะคะ เช่นเราอาจจะ ต้องการใส่ เส้นต่างๆ insert นะ shape นะคะเราก็ เพิ่มได้ แบบนี้ นะหน้าก็เป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยปรับเอาค่ะว่าในส่วนของแต่ละหน้าหน้าอื่นๆนะคะ เราต้องการอะไร หรือว่าถ้าเราต้องการ เพิ่มชื่อ เราเข้าไปใน template นี้เลยก็ได้นะคะ เราก็ insert เราก็ ใส่ ฟอนต์เข้ามาเลย เช่น เราอาจจะ อยากให้มีชื่อของเราอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยนะคะ
<laughs>
นะคะ เพื่อที่ให้สะดวกต่อการ ไป present ต่อนะคะ หรือว่าตอนเราทำสไลด์ขอโทษนะคะ ไม่ใช่ตอน present หมายถึงว่าตอนที่เราไปทำสไลด์ต่อมันก็จะ ไม่ต้องมาคอยแบบ Copy ไปวางและทุกหน้าก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย นะคะ นี้หรือว่าเรา ในบางหน้าเช่น หน้าที่เป็นตัวนี้เราอาจจะแบบอยากเพิ่มลูกเล่นอย่างอื่น เช่นอาจจะมีตัวของไอคอนเนี่ยค่ะ เราอาจจะเป็นเฉพาะบางหน้าเท่านั้นที่อยากให้มีไอคอน แล้วก็ใส่ไอคอนเข้าไป นะคะ สมมติแล้วกันเนาะ เช่น หน้านี้เท่านั้นเวลาเพิ่ม อาจจะ แล้วก็ เฉพาะหน้าที่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปในแต่ละหน้าอาจจะไม่เหมือนกัน พอสมมุติว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะตกแต่งสวยงามได้มากกว่านี้นะคะ นี่สมมุติเฉยๆ นี่เราก็จะได้ เวลาเราในสไลด์เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าได้ธีมที่เป็นของเราแหละ นะคะ เราก็คลิกเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเวลาเราจะเพิ่มสไลด์เช่นตัวนี้อาจจะเป็น งานชิ้นที่1นะคะ แล้วก็วางภาพไป ทีนี้เราก็สามารถที่จะ new slide ได้เลยแบบนี้ โดยที่เป็น ธีมของเรานะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปคอยแบบ copy งานมาอย่างเงี้ยนะคะ copy ชิ้นงานมา นี่เป็นต้น นะคะ แบบนี้ ก็จะได้เป็นธีมหรือว่า template ของเราเลยนะคะ แล้วก็วางชิ้นงานของเราต่อไปได้เลย ค่ะ ทีนี้กรณีที่เราสร้างตัว ธีมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราต้องการเก็บธีมนี้ไว้ใช้ในครั้งอื่นๆอีก เป็นเหมือนกับว่าอาจจะธีม ส่วนตัวของเรา หรือว่าธีมแบบถ้าในอนาคตทำงานก็แบบ ธีมแผนกเราฝ่ายเรามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเก็บธีมนี้ไว้ใช้ โดยที่ ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องมาสร้าง เข้ามา View Slide Master ใหม่ทุกครั้งใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเซฟตัวธีมนี้ไว้ใช้นะคะ วิธีการเราก็คือเข้ามาที่เมนูอยู่ที่เมนู Slide Master เนี่ยแหละ แล้วจากนั้นก็ให้เลือกที่ไฟล์นะคะ แล้วมาที่เมนู Save as Template ปึ๊บ นะคะ จากนั้นก็ บันทึกค่ะ เราก็ ใส่ชื่อนะคะ เช่นเราจะบอกว่า เนี่ยเราก็กด save ค่ะปึ๊บเราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น POTX นะคะ มีแบบคัดขาดเนี่ยเอาไว้ใช้นะ ทีนี้เราก็ตัวนี้ปิดไปนะคะแล้วทีนี้เราจะใช้งานPowerPoint อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยปกติเราก็จะทำไมคะ new PowerPoint มาปุ๊บเปิด blank presentation ใช่ไหม เราก็ออกแบบเราเลือกดีไซน์อะไรพวกนี้ใช่ไหม ต่อไปนี้พอเรามีธีมเป็นของเราเองแล้วนะคะ เรามาที่ดีไซน์ปุ๊บ เราก็เลือกนี้เลย แล้วเราก็ browse for theme นะคะ เราก็ไปเลือกตัวนี่ที่เป็น template ที่เราเซฟไว้นะคะนามสกุล POTX เนี่ยที่เราเซฟไปเมื่อกี้เราก็ apply เข้ามาจากนี้เราก็จะแบบไอตัวฝั่งเนี้ยค่ะ ที่มันเคยเป็น design idea ที่มันออกมาจากทางของเขา มันก็จะเป็นของเราหมดเลย แล้วก็เวลาเราจะ new slide ใหม่ค่ะ มันก็จะเป็น template ของเรานะคะซึ่งถามว่าเรายังไปแก้ไขได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมนะคะ เรามาที่ view แล้วก็ไปเลือกที่ slide master เราก็ยังคงปรับแก้ได้ เช่นอาจจะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสีเนาะ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบเดิมเปลี่ยนสี เปลี่ยนโลโก้อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ได้ตามปกติเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการเซฟ template เอาไว้ใช้งานนะคะ